มันบ่มีดอก มดขึ้นมัน
ใส่มดขึ้นมดขึ้นทางใดเอา มันต้องมีล่ะ นั่น ถ้าบ่มีก็ถือว่าทำความสะอาด มื้อนั้นมาเบิ่งก็ยังมีตัว โอ้หนอน
หันเห็นบ่ นอนเข่า
ผีเสื้อเข้า
ฟ้าทางบักไง
หนอนผีเสื้อเข้ามา พอดีละ ไม่ได้อธิบาย
กินกันเลย
มาเดี๋ยวเขาจะบอกจากหน่อยก่อน ดำเนินเรื่องพอดีนะครับ ว่าจะมาเก็บ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งนะครับ <laughs> เสียงมันเพี้ยนไปแล้ว เลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเลี้ยงผึ้งนะเว้ย เสียงเพี้ยนไปฝนก็ตกฟ้าวก็ฟ้าวครับ วันนี้มีศัตรูผึ้ง เขาเรียกบ้านตั้งเรียกว่าหนอนผีเสื้อหรือหนอนอะไรก็ไม่รู้ นะครับหนอนแมงวันหนอน เข้ากล่องผึ้งแล้วอย่างนี้แหละครับถ้าเราไม่มารีบเก็บนะครับเพราะว่า ว่าวหมดนี่ครับนี่โอ้ยมีน้ำผึ้งอยู่หน่อยนะครับมีน้ำผึ้งอยู่นะครับนี่ครับหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อเนาะหรือว่าหนอนแมงวันหนอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าถึงฤดูการเก็บน้ำผึ้งนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเบาก่อนเลยนะครับ เอานั่งกับพื้นเลย นะครับ ถ้าเราไม่เก็บน้ำผึ้ง หนึ่งศัตรูผึ้งจะมาบุกนะครับอันนี้ผมเก็บหลาหนึ่งศัตรูผึ้งจะมาบุก ยกตัวอย่างเช่นหนอนบ้านตะเอิญหนอนผีเสื้อหรือหนอนแมงวันหรือหนอนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันได้กลิ่นน้ำผึ้งนะครับมันจะเข้ามาไข่ตามซอกตามซอยนี่แหละครับเข้ามาไข่แล้วพอมันฟักตัวออกแล้วเขาก็จะไปกินน้ำผึ้งนะครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เขาเข้าแล้วผึ้งหนีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คนที่ ทำกล่องล่อผึ้งโพรง บางท่านอาจถามตักว่าโอ้ยเขาผึ้งเพิงผึ้งเขาแป๊บเดียวบ่เก็บดอกเอาไว้เก็บปีหน้าไว้ถ้าหั่งใหญ่ๆบ่แม่นครับคิดแบบนั้นไม่ถูกนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูกาลที่ระหว่างผึ้งระหว่างหน้าฝนเนี่ยไปหาอีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยศัตรูผึ้งเยอะโดยเฉพาะหน้าฝนก็จะเข้ามากินน้ำผึ้งแบบนี้แหละครับ แล้วก็จะทำให้น้ำผึ้ง เราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากผึ้ง ผึ้งก็จะหนีไปเหมือนเดิมครับหนีจากกล่องไปเหมือนเดิม วิธีการแก้ทำยังไง วิธีการแก้บางท่านหลายๆท่านถามผมนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ บางท่านถามผมว่าแก้ยังไงก็ทำกล่องให้มิดชิด ไม่อย่าให้มีรูมากครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังเข้าได้เลยนะครับเข้าแล้วแก้ยังไง แก้บ่ได้ครับ มีวิธีเดียวเปิดแล้วก็ทำความสะอาด ต้องทำลายพวกตัวหนอนตัวนี้ให้หมดครับ แล้วก็เอาออกจากกล่องทำความสะอาดแล้วก็รอผึ้งชุดใหม่เข้ามานะครับ นี่คือหลักโดยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ครับ อันนี้ก็คือศัตรูตามธรรมชาตินะครับศัตรูตามธรรมชาติไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องอะไรครับ ผมตั้งล่ออยู่นี่ก็หลายๆกล่อง เก็บมาก็หลายกล่องนะครับ ปีนี้ก็ เจอแบบนี้อยู่ อันนี้เป็นกล่องที่3แล้วนะครับ ที่ตักเจอนะครับ ก็ แนะนำท่านที่ถามผมว่าไม่เก็บปีนี้ดอกรอเก็บปีหน้า เพิ่งเข้าได้ เดือนเดียวเอง เดือนกว่าเอง2 เดือนเอง ตอบคำถามด้วยนะครับ ว่าผึ้งเข้ากี่วันถึงจะเก็บได้นะครับ ผึ้งเข้ากี่วันก็แล้วแต่นะครับ เก็บ ถ้ามีเวลาก็เก็บประมาณวันที่20 เมษาขึ้นนะครับ เก็บวันที่20 เมษาขึ้น ก่อนฝนจะตกนะครับ หรือว่าถ้าฝนตกแล้วทิ้งช่วงสักประมาณสัก แดดสัก 2-3 แดดก็ได้นะครับค่อยๆมาเก็บก็จะลดความชื้นได้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ ถ้าผึ้งเข้าแล้วเกินกว่า 20 วัน เก็บได้เลยครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 20 วันนั่นน่ะ มันมาถึงเมษาแล้ววันที่ 20 เมษาแล้วไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ ปล่อยให้เขา เลี้ยงชีพตัวเองคือ ปล่อยให้เป็นไปตามระบบนิเวศเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ก็เป็นตามธรรมชาติของเขานะครับ ถึงแม้บางทีถ้าเขาไม่ได้อยู่มาอยู่กล่องแบบนี้ ก็ ถ้าเขาอยู่ตามขอนไม้ตามธรรมชาติ ก็จะมีศัตรูไปรบกวนอีกเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นฝน พวกมดพวกอะไรยิ่งป้องกันยากครับ ถ้าเขาอยู่ตามขอนไม้ตามดินนะครับ สมมติว่าถ้าอยู่ตามดินก็ จะมีน้ำฝนลงมาเขาก็จะต้องหนีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ เราป้องกันให้เขาแล้วด้วยการหนึ่งก็คือป้องกันมดนี่ครับ รองน้ำมันเครื่องหนึ่งนะครับ สองก็คือ กล่องก็มิดชิดนะครับ ไม่ให้พวกแมลงพวกอะไรมาไข่แล้วก็ดึบนี่ก็ยังไข่แล้วก็เข้าไปได้นะครับ นี่ก็คือเป็น เขาเรียกว่า เป็นอะไรอะแนวทางนะครับ ตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ของตั๊กก็เป็นเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ของท่านนะครับ ครับ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับหนอนผีเสื้อหรือหนอนแมงวันหรือหนอนอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเดี๋ยวครับเดี๋ยวตั๊กจะให้ดูใกล้ๆเนาะนี่ครับ นี่ครับทำลายหมดเลยกินก็ร่วงลงมา ส่วนตัวนี้ก็ยังเหลือน้ำผึ้งอยู่นะครับ ยังเหลืออยู่แต่ไม่มากนะครับ ตั๊กต้อง เอาพวกนี้ออกให้หมด แล้วก็ต้องทำความสะอาดเอาตรงนี้ออกให้หมดนะครับ ต้องทำความสะอาดนะครับ แบบนี้ ส่งขายไม่ได้นะครับ เพราะว่า ส่งให้พ่อแม่พี่น้องไปกินไม่ได้นะครับ เราต้องมีความซื่อสัตย์ในตัวเองนะครับ คือ มันค่อนข้างไม่ได้คุณภาพแล้วกลิ่นก็อยากออกจะเปรี้ยวๆนะครับ ถามว่า ความหวานลดลงไหมไม่ลดลงครับ แต่ โดนศัตรูตามธรรมชาติรบกวนไม่อยากส่งคือมันไม่ได้คุณภาพเพียงพอนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขออนุญาตไว้เพียงแค่นี้นะครับว่า สิ่งไหนที่บ่ถูกต้องก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับนี่คือแนวทางการปฏิบัติที่ผมทำมาตลอดนะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ หลักการปฏิบัติจริงๆหรือว่าทฤษฎีจริงๆแล้วเขาทำกันยังไงผมไม่รู้ครับแต่ว่าผมรู้ก็คือที่หลักที่ผมปฏิบัติเนี่ยผมทำอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ